ภูเก็ต ในนามของฝ่ายจัดอบรม ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาเป็นเกียรติ เป็นประธาน ในพิธีเปิดการอบรมอาสาสมัคร ประจำมัสยิด ตามโครงการมัสยิดเฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติด 84 พรรษา เทิดไท้องค์ราชัน ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในวันนี้ กับผมขอเรียนรายละเอียดเกี่ยวกับการฝึกอบรมดังนี้ สืบเนื่องจากตำรวจภูธรภาค 8 ได้มอบหมายให้ตำรวจภูธรในจังหวัด ภูเก็ต และในของภาค 8 นะครับ 7 สถานี ดำเนินการตามคำสั่ง ศูนย์อำนวยการ พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติ ที่ 8/2555 ลงวันที่ 28 มีนาคม 2555 ให้มีโครงการมัสยิดเฉลิมพระเกียรติ ปลอดยาเสพติด 84 พรรษาเทิดไท้องค์ราชัน ได้กำหนดให้จัดโครงการ การแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ให้เป็นไป ตามที่คณะกรรมการอำนวยการกำหนด โครงสร้าง
ท่านประธานคณะกรรมการ islam จังหวัดภูเก็ต ท่านนายอำเภอกระทู้ ผู้อำนวยการโรงเรียนมุสลิม วิทยาภูเก็ต ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร ใน จังหวัดภูเก็ต ท่านผู้มีเกียรติ ผู้เข้ารับการอบรมและฝ่าย จัดการอบรมทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเปิด พิธีการฝึกอบรมอาสาสมัคร ประจำมัสยิด ตามโครงการมัสยิดเฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติด 84 พรรษาเทิดไท้องค์ราชัน ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดฝึกอบรม ตามที่ฝ่ายจัดการอบรมได้กล่าวรายงาน มาแล้ว เนื่องจากรัฐบาลได้ให้ความสำคัญ และถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วน ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหายาเสพติด ได้มีการแพร่ระบาดรุนแรงไปในพื้นที่ทุกๆชุมชน จากการที่มีข่าวทางสื่อต่างๆที่ได้มีการจับกุมยาเสพติดรายใหญ่รายสำคัญ มากยิ่งขึ้น ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รับผิดชอบด้านการปราบปราม และให้ดำเนินการแบบบูรณาการทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจัง ทุกระดับ ทุกชุมชน รวมทั้งชุมชนมุสลิม จึงได้มีโครงการมัสยิดเฉลิมพระเกียรติ ปลอดยาเสพติด 84 พรรษา เทิดไท้องค์ราชันขึ้นในทุกพื้นที่ เพื่อกำหนดมาตรการทางสังคม ที่เหมาะสม ได้ผลในทางปฏิบัติ ร่วมกันรณรงค์ป้องกันต่อต้านยาเสพติดทุกรูปแบบ สร้างพลังแนวร่วมในการเสริมสร้างสมรรถนะและศักยภาพในชุมชน รวมทั้งชุมชนมุสลิม ให้มีความเข้มแข็ง ปลอดยาเสพติด การดำเนินการจะต้องมีการประสานความร่วมมือกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในการป้องกันปราบปราม และฝ่ายบำบัดรักษาให้มีประสิทธิภาพอย่างถาวร ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญ และมีความตั้งใจเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนของท่านในครั้งนี้ ผมถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญในชุมชน ซึ่งท่านรู้ดีว่าในชุมชนมีความเคลื่อนไหวอย่างไร มีเหตุการณ์อย่างไรบ้าง ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในการอบรมในครั้งนี้จะบรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหมายนะครับ ตามเจตนารมณ์นะครับ พวกท่านก็ต้องมีความตั้งใจ มีความเข้าใจที่จะรับการถ่ายทอดความรู้ต่างๆ จากคณะวิทยากรนะครับ และก็ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมนะครับ ที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้นะครับ ได้นำความรู้ต่างๆนะครับ ที่วิทยากรมาบรรยายนำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ กับชุมชน เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองของเรา เป็นประโยชน์ต่อประเทศของเรานะครับ กับทางราชการของเรานะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอขอบคุณประธานคณะกรรมการ islam ประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วิทยากรนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมทุกท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนมุสลิมวิทยาภูเก็ตนะครับ ที่ได้อนุเคราะห์สถานที่ที่ใช้ในการจัดฝึกอบรมในวันนี้นะครับ และขอให้อาสาสมัครนะครับ ประจำมัสยิดนะครับ ที่เข้ารับการอบรมในวันนี้ นะครับ ได้ดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายของทางราชการ นะครับ แล้วก็ขอให้อวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข นะครับ ความเจริญในหน้าที่การงานครอบครัว นะครับ โดยพร้อมเพรียงกันผมขออนุญาตเปิดโครงการ นะครับ มัสยิดเฉลิมพระเกียรติปลอดยาเสพติด 84 พรรษาเทิดไท้องค์ราชัน ครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตขณะนี้ครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณครับท่านที่เข้าการอบรม